กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่ผม DJ.NutGamer YT นะฮะ อ๋อวันนี้ก็จะมาโปรโมทแชแนลJATKiegameZ CH นะฮะ ตอนนี้เขาก็มี sub อยู่ 162 คนแล้วนะครับ นี่ครับ มาตรงนี้นี่ครับ ช่วยกันครับ เนี่ยกด sub ไปนะฮะกดให้หน่อยครับ เนี่ยขึ้นมากดเปิดไปครับ นี่อย่างนี้ไม่ต้องไปสนใจไว้นะครับ นี่มันไม่เสียหายหรอกครับ กดไปฮะ กดไปครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาฉลองว่าไง พอดีเขาทักมา ผมไม่ฉลอง300 sub โดยการโปรโมท channel นะฮะ นี่ครับ กดไปครับช่องนี้กดไปเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับตรงครั้งเนี่ย อันนี้ครั้งครับ อย่าให้เป็น30 ล้านนะครับทำได้ไหมเอ่ยไอ้ตรงเนี้ยขอเป็นสักสี่สัก1,000นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์คลิปผมและกด Subscribe ให้เขาด้วยนะครับ บ๊ายบาย